นี่ครับพี่น้องเคยล่องไปครับผม งาลิ้นใส่ตุ่มปลาไหลครับผม นี่ฮะ มีเทคนิคมาบอกครับหมดปัญหา ง่าแตกง่าพัง ปลาไหล เขาเป็นสิบเขาเป็นเศร้า สูตรนี้ครับผมหลังเดียว แจ๋ว สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับผม คิดเงินให้ได้เงินครับพี่น้องคิดทองให้ได้ทองครับผมร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับผมครับผมพี่น้องนี่ครับ ง่าเฮามันเสียหายเนาะพี่น้องเนาะเฮาจะ เปลี่ยนง่าออกครับผมจะบ่ใส่แล้วครับง่านี้ มีเวลาก็สิเปลี่ยนออกเรื่อยๆครับนี่ครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นท่อ PVC ครับผมสุบเข้าไปแทนง่า แล้วเฮาเฮ็ดลิ้นเอาคือจังปลาไหลครับผมคือจัง บังลั่นปลาไหล ผมว่าน่าจะโอเคกว่าครับผม นี่ครับตุ่มมันหน่อย ตุ่มมันหน่อยครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดมาจากครึ่งนึงนี่ครับเดี๋ยวลองกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ให้เฮาล่น เอาทอมาล่นกับแก๊สหมุนไปหมุนมาครับผม เพื่อเฮา สิบานปากทอออกครับ วิธีการเนาะครับล่นให้มันหอมซ้ำใดซ้ำหนึ่งครับผม นี่ฮะ มันหอมซ้ำใดซ้ำหนึ่งครับ พอ ล่นได้ทีแล้วเฮาเอามาจุลงพื้นนี่ครับเป็นพื้นปูนครับผม แล้วก็บานให้มันเป็นวงออกครับนี่พี่น้องนี่ฮะ แล้วมันก็จะได้วงออก นี่ฮะ แล้วก็ถือไว้ปล่อยให้มันเย็นสักพักหนึ่งครับ สักพักหนึ่งแล้วมันก็สิแข็งโตครับเดี๋ยวถ่าจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าพักหนึ่งให้มันแข็งโตก่อน ให้มันอ่อนก่อนให้มันแข็งจะข้าวก่อนพี่น้อง นี่ฮะวิธีบาน เราก็จัดแต่งเข้าไปนำครับผม บีบให้มัน ออกมาเนี่ย บีบให้มันบานนิดหน่อยครับ เนี่ย พอมันแข็งแล้วมันก็สิได้ลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่เนาะ เพราะว่ายามเฮาก็สิซุบเข้าไปนี่ครับซุบเข้าไปแล้ว ตรงนี้มันก็จะติด เนี่ยนี่แหละครับนี่พี่น้อง มันก็จะติดปากนี่ มันสิบ่ลุบเข้าไป โอเค เดี๋ยววันที่นี้ก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบั้งลั่นเฮ็ดลิ้นครับผมเฮ็ดลิ้น นี่นะครับพี่น้องเฮาสังเกตว่านี่ครับ ปึ๊บ เฮาสิเอายาวเอาสั้นปานใดผมแนะนำให้เอาเครื่องบั้งเด้อพี่น้องเด้อจั่งดีครับ คันเฮาเอายาวนี่ปลาไหลมันสิมาหัวปลาไหลมันจะซนตรงนี้ครับมันอาจจะถอยกลับได้ ให้เฮาเอามาแค่เครื่องลำนี่พี่น้องนี่เครื่องตุ่ม เครื่องตุ่มครับ มันจะเข้าแล้วมันจะมีจังหวะงอโตขึ้นได้ครับ นี่ฮะ เฮาก็เอาเครื่องตุ่มครับนี่ หรือว่าเอาสั้นกว่านี้ก็ได้ครับนี่ผมจะเอาสั้นกว่าเครื่องแหน่จักหน่อยครับผมนี่ ปลาไหลจั่งสิเข้าดี ครับสั้นกว่าเครื่องตุ่มครับ ปลาไหลมันเข้ามานะมันมีจังหวะงอโต บัดทีนี้เฮาก็มาเฮ็ดลิ้นครับ นี่พี่น้อง เฮากับบานที่นี่เฮาก็ปาดลงเฉียงๆครับผม ปาดเฉียงๆ เพื่อเฮาสิจะสอดลิ้นครับ อย่างนี้ นี่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับลิ้นก็สิมาอยู่จัก นี่ โอเค เดี๋ยวเราสิได้ง่าลิ้นครับบัดที่นี่ เขาบ่เอิ้นง่าเนาะเขาเอิ้น อ่ะพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับ จะ ผงซักฟอกครับผม กวดยาสระผมเดี๋ยวเราเอามาตัดครับ นี่ครับผม โอ้ตัดออกพี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เราก็มาแต่งใส่หูตรงนี้ครับ เอาก็ลองซุบเบิ่งครับซุบไปซุบมาแล้วก็แต่งให้มันเข้ากันครับ นี่ครับหันทางเบามันลงเด้อพี่น้องเด้อ คันหันทางนี้ลงไปนี่มันบ่ดีดดิพี่น้องมันบ่ไหลดิ ต้องหันทางเบามันลงครับนี่ เนี่ย เฮาก็ตัดแต่งตัดขอบตัดริมให้มันพอดี ตรงนี้เฮาก็ตัดให้มันแต่งเข้าไปให้มัน ชิดๆครับนี่ ให้มันเหลืออยู่จักหน่อยครับนี่ ตรงนี้เฮาก็ตัดให้มันเหลืออยู่นี่ครับ จักหน่อยนะครับ เอากล่องบ่ซูม นี่ครับพี่น้อง ให้มันเหลืออยู่จัก2เส้นนี่เฮาก็พับลงไปครับผม วันนี้ก็จ่อหูเอาเข็มครับผมเอาเข็มดวง5 บาทร่นไฟแล้วก็จ่อหูครับผมเพื่อที่จะล็อกนี่ครับ นี่พี่น้อง ล็อกไว้ ให้มันอยู่ ชิดนี่ เพื่อเฮาสอดยามเวลาเฮาสอดเข้าตุ่มมันสิบ่ได้ไปขัดกันกับหม่องดางตุ่มครับผมครับผมอันที่นี่ก็ตัดตรงนี้ครับผม ตัดปอกครับผมอันที่นี่ ตัดเลยครับผม เรียบร้อยพี่น้อง นี่ฮะเฮาก็จะได้ง่า บังลั่นครับผม แบบ เนียบๆแบบแจ๋วๆเลยครับ มั่นใจครับว่าจังใดก็บ่สามารถพังง่าได้แท้บัดที่นี้ บ่สามารถงอ บ่สามารถออกได้ มั่นใจก็ง่าครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ ง่าก็สิผิดโอ้ยโอเคเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับอันที่นี้ นี่ครับผม ตัดออกครับ ง่าที่มาน้ำ ตุ่ม มันก็อันเดียวกันกับ ง่าลิ้นง่าบังล่ะครับ บังเขา จังใดมันก็เขาคือกันครับ บ่ได้เกี่ยวดอกครับว่าจังซั่นจังซี้ว่าเขาบ่เข้าความคิดผมนะผมว่าจังใดก็ เขาคือกันหมดครับ นี่ฮะ ได้ลักษณะนี้เฮาก็แค่ นี่ครับ สุบให้มันถืกทางจักหน่อยครับนี่ นี่ เอาทางปลายลิ้นลง แล้วก็สุบเลยครับ
เงียบ
นี่ครับผม
เงียบ
แบบเนียบๆ เลยครับนี่ แจ๋วเลยครับ นี่ มันที่นี่ งามันก็สิอยู่นี่ครับ อยู่บ่ถึงเคิ่งครับนี่ หน่อยก็เคิ่ง พอปลาไหลเข้าไปนี่ มันก็สิงอตัวได้ดีครับผมนี่ ปลาไหลก็สิงอตัวได้ดีครับ อันที่มานำตุ่มนี่มันพี้ครับ แปะพี้ มันยาวเกิน พอมันเข้าไปซนมันอาจจะถอย อาจจะงอ เฮ็ดให้งาพังครับผม คันแบบนี้นี่ อ้าว มั่นใจครับ หมดสาก็หมดสาแล้วครับนี่ วันที่นี่ก็หาหยัง เอาไม้มาขัดนี่ไว้ครับผม นี่ ขัดนี่ไว้ นี่ครับ ไม้มาขัดนี่ไว้ เดี๋ยวมันดอนออก หรือบ่ซั้นก็เจาะฮู เดี๋ยวเอาเสียกผูกก็ได้ครับผม ก็แล้วแต่ถนัด เอาไม้ขัดง่ายดีพี่น้อง นี่ครับผม จะได้ลักษณะนี้ครับ แบบสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม นี่ครับ สำคัญครับผม เอามาประมาณนี้ครับผม ปลาไหลสิได้งอโตขึ้นได้ง่ายครับ อย่าเอามาชิดพี้ ชิดพี้บ่ได้ครับ ปลาไหลถอยกลับหมดพี่น้อง ถ้าแบบนี้นี่โอเค ให้มันใหญ่ขนาดใดก็ไปบ่รอดดอกพี่น้องบาดนี้ สิพังออกได้ก็ แบบนี้ผมมั่นใจกว่าครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นๆ ครับผม ครับผม พี่น้อง ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ไว้คือเก่าครับผม กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับเนาะ การหาอยู่หากินครับผม ประยุกต์ใช้ครับผม ครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ